คนเราหว่านพืชย่อมหวังผลนะคะ เหมือนเช่นที่เราทำงานกันทุกวันนี้ค่ะ เราก็บอกว่าเราทำงานหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงชีพนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะ งานค่ะ คือเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อ รับใช้ผู้คน แล้วผลก็คือเงินเนี่ยนะคะ จะตามมาเป็นผลพลอยได้นะคะ เรามาดูกันยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องออกไปล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะ คนล่าสัตว์ก็ต้องมุ่งมุ่งแต่การฝึกฝีมือว่าจะล่ายังไงนะ เพื่อจะให้ได้แม่นแล้วก็ได้สัตว์ตัวนั้นเนี่ยค่ะกลับมาแล้วก็รับประทานกันในบ้านนะคะ อย่างในยุคนี้ก็เช่นกันค่ะ การที่เราทำงานนะคะ เผลอๆเราอาจจะบอกว่าทำเพื่อ เอารายได้นะคะ มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่แท้ที่จริงค่ะ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสนะคะ คุณต้องโฟกัสที่การสร้างเหตุค่ะ โฟกัสที่การรับใช้ผู้คน ทุกอาชีพคือการรับใช้ผู้คนนะคะ การรับใช้ผู้คนนะคะ ไม่เว้นแม้แต่การที่คุณขายของเล็กๆน้อยๆ อย่างอ่ะคุณขายกระจกนะคะ ขายกระจกค่ะ คนขายกระจกมีเยอะ แต่ไม่ใช่ว่าคนขายกระจกทุกคนจะขายดีนะคะ ถ้าเพื่อนคุณขายกระจกนะคะ แล้วเขาก็นั่งรอลูกค้า แล้วก็คิดว่าเมื่อไหร่จะขายได้สักที เมื่อไหร่จะขายออกสักที แล้วพอลูกค้ามาก็พยายามพูดโน้มน้าวเพื่อให้ลูกค้าควักเงินออกจากกระเป๋านะคะ แล้วเรานะ สมมุติเราขายกระจกเหมือนกันค่ะ แต่เราคิดว่ากระจกของเราเนี่ยนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปส่อง แล้วก็เขาเอาไปแต่งหน้าเนาะ แล้วก็ไปออกเดท เขาอาจจะสมหวังในความรัก เสร็จแล้วอาจจะได้ถึงขั้นแต่งงานกันก็ได้ กระจกของเราเนี่ยสร้างประโยชน์ค่ะ ให้กับลูกค้า แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความ มีความสุขนะคะ ในการทำงาน ในการแม้แต่การขายกระจกนะ ถ้าเกิดเราคิดการสร้างเหตุค่ะ คิดว่าเราปรารถนาดีต่อลูกค้า เราไม่จำเป็นต้องหวังผลค่ะ สร้างเหตุแล้ว เดี๋ยวผลพลอยได้จะตามมาเอง นั่นคือเป็นคำตอบที่ว่าทำไมคนเราขายสินค้าแบบเดียวกัน การตลาดก็เหมือนกัน แต่ได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน เพราะเขาไม่ได้สร้างเหตุแบบเดียวกันนั่นเองค่ะ